และนี่คือ Florentino สายที่ออกแบบมาสำหรับคนที่รำไม่เป็นมันคือฟอร์เรนคีล้วน damage ล้วนบอกเลยทิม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 จังหวะและถ้าใครมีเซตสายไอเทมลับๆหรืออะไรที่มีความคิดอยากเล่นอะไรแผลงๆเนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวไว้ก็จะอ่านแล้วเอาไปทำตามบ้างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำหรับผู้ชมใหม่ด้วยนะให้เป็นกำลังใจให้กับไว้เอเลี่ยนนอกโลกนิดนึงนะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเอาละเว้ยถึงเวลาของกูแล้วกูจะลำโบยันหน้าถึงกูจะลำไม่ค่อยเป็นก็เถิดนะ แต่กูก็สู้ตายนะกูจะบอกก่อน หนึ่งสองสามยกชิดจ้วงแทงจะแทงเข้าที่ตรงตรงพูดไม่ได้ กูลืมโทษที เฮ้เป็นไงล่ะมึงโดนกู ไอ้ฮี เออเป็นไงล่ะกูลำเป็นนะเว้ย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 นี่แน่เฮ้ยจะนี่แน่เฮ้ยจะนี่แน่นี่แน่เป็นไงเดี๋ยวพอมันเริ่มแรงนะ skill สองแม่งคือไม่ต้องการอ่ะโดนี่แน่นี่แน่เป็นไงแค่ทิมแทง ทิมโยกแทง เขาเรียกว่าโยกโยกเองเหมือนโยกสะโพกเข้าออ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 กนี่เขาเรียกว่าสอดเสียบเฮ้ยมันดูแปลกๆมันไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยไอ้เหี้ยโหกูแรงมากเลยแต่ทำไมกูไม่ได้คิววะเฮ้ยจะแวมเฮ้ยอ้าวเฮ้ย วันจนตีนเฮ้ย เฮ้ยโดนกูนะหุยาหุยาหุยาเป็นไงล่ะมึงที่ของกูยังไม่เต็มของกูเพิ่งสองสามชิ้นเองแทงทีว่าไปบอลโล กับเกม ฟอเรนเคียของดีสำหรับคนที่รำไม่เป็น แน่นอน confirm